สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆพี่น้อง นี่ก็ พาพี่พาน้องมาชม ถนน สายแม่แจ่มดอยอินทนนท์นะครับ แม่แจ่มดอยอินทนนท์ช่วงถนนลอยฟ้า เนาะ เป็นหยังคือเอิ้นถนนลอยฟ้าพี่น้อง ก็สิได้เอิ้นว่าถนนลอยฟ้าเนี่ยเพราะว่า บางช่วงมันไต่หลังเขาเด้ มันไต่หลังเขา บ่ได้ไต่ไล่เขาที่เรียนอยู่เดี๋ยวนี้คือคือไล่เขาเนาะครับไล่เขา มีหลายช่วงที่ไต่อยู่หลังเขาไต่หลังเขาลูกนั่นหลังเขาลูกนี่ นะครับไปหากัน นะครับเขาเอิ้นเลื่อนถนนลอยฟ้าเนาะ เหลียวลงไปทางซ้ายก็เป็น หุบเขาเหลียวทางขวาก็เป็นหุบเขา นะครับ มันอยู่ทั้งทั้งไล่เขาอยู่หลังเขาพุ่นนะมันอยู่ทั้งหลังเขาสูงๆพุ่น อันนี้ก็เอากลวยมาใส่ความคิดของทางหลวงเนาะ เพื่อความปลอดภัยก็จริงอยู่มันเปลียงงบประมาณ
บ่ บ่แม่น มันเบี่ยงหน้าเบี่ยงหลังหลบหลีกกันยากตั่วหนิ
เออ ก็เกิดเบียดกันมันก็เลยได้เบียดกันนี่นี่เกิดจากลบเนี่ย
นั่นแหละเออ แบบนี้มันเลยมาคา กรวยนี่ซะ
เนี่ยนิดๆน้อยๆก็สิบ่ให้เขากินเล่นได้จักหน่อยมันก็บ่แม่นเด้
ให้เขาลดความเร็วค่อยค่อยไปค่อยค่อยมา ในบางครั้งมันก็มีเผลอมีอันนั้นเนาะมันคาเบี่ยงไปก็เลยสิไปเคียงอะเนาะ
เฮ้ย ทางหลวงนี่ คิดเขาคิดอยากใช้งบประมาณซื้อดอกมันหยังดอกเงินมันหลาย กล้วยตัวหนึงก็ได้หลายบาทแล้ว <coughs> ค่าติดตั้งค่าหยังอีก นี่คือสมองของ
เงินมันหลาย
<coughs> อืมเงินมันหลาย
แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นอยาก อั่น <coughs>
มันหลาย มันเป็นจังซั่นเนาะกล้วยตัวหนึงนี่ คิดไปตัวจักบาทค่าติดตั้งตัวละจักบาท กล้วยล้มลุกเนี่ยอย่างหน่อยใส่น็อตสี่โตนะฝังฟุกอะ ค่าติดตั้งบ่ต่ำกว่าตัวละร้อยนะ
อืม
ถนนยิ่งแคบอยู่ยิ่งมาแบ่งเลน เอากลวยมาตั้งแบ่งเลนเนี่ยมันบ่ถูกขับให้ได้คนขับรถยากอีก เนี่ยเกาะใส่ถนนคือกัน
แคบทั้งมันอันนั้น ทั้งมันชันเนาะ
เกาะใส่ถนนนี่ถนนแคบๆบ่ต้องใส่เจ้าตีเส้นให้มันดีพอ ตีปีหนึ่งสามเที่ยก็ได้ เจ้าใส่เกาะเนี่ยเจ้าจะคิดว่าเจ้า สิใส่ได้พอ ปี ท่านพอข้าวเขาเหยียบ ท่านพอข้าวก็หลุดติดรถล้อรถเข้าไป บ่ได้พอปีท่านพอข้าวมันก็เศร้าสะท้อนแล้ว ติดในไม้ก็ดูสวยงามโพดแล้ว
แม่ปาน
สะท้อนแสงวาบๆที่นี่แม่หยังนี่
แม่ปาน แม่ปาน แม่แจ่ม ที่นี่แม่แจ่ม
นี่แจมแอ
บ้านดอยสันเขียน
ติ ไม่แจมแอตินี่
โรงเรียนแม่หยัง แม่ปาน เอ้า มันแม่ว่าจั่งใดดูนี่ ทางแม่ปานไปทางใด งงเต็ง
ว่าสิชมวิววิวบ่สวยปานใดก็เลยบ่ชมพี่น้อง บ่ได้ชมวิวหรือว่าสิเอาโดรนขึ้นบินก็
จำแอ
เสียเวลา
จำแอ
เวลาบ่พอ บ่รู้ว่าอยู่ในเขตเขาห้ามบินบ่
เป็นหยังทั้งบุญก็ดอยอินทนนท์เต็น
เออ ตอนนี้เกาะนี่
คอยนั่นล่ะ
มัน มันบ่มีหยังดีขึ้นนะ
อินทนนท์จุดจุดจุด
เกาะนี่ ถ้าถนนกว้างๆมันแม่น เนี่ยท่านพ่อข้าวก็ลบกันหลีกกันท่านพ่อข้าวก็นั่นกันไปเหยียบมันบ่ลืมตึมตั้ม บ่ทนดอก มุดสะท้อนแสง
โอ้เห็นตั้งแต่อันอ๋อเรียบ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 ทางฮ่องกง
มุดสะท้อนแสงมันบ่ทนเพราะว่ารถมันเหยียบ เนี่ยเห็นบ่ลิฟต์จำลงไปเบิดนี่ ท่านพ่อปียังมันถิ่มเบิดเติ้น อย่าไปใส่นะครับเปลืองงบประมาณตีเส้นดีๆ ข้างทางก็คันมันบ่มีสายฟืนสายไฟก็ โซลาร์เซลล์ใส่เขาไปเลยส่องสว่างของทั้งโค้งทั้งหยังเขา มืดๆงั้นสิดีกว่า โซลาร์เซลล์สิแพงอีกซะ ผมเว้าในฐานะคนเดินทางเนาะ เดินทางประจำ สิพ้อสภาพจั่งซี้นี่ บ่ถูก ถือว่าเฮ็ดบ่ถูกเลย คนนั่งคิดกับคนขับรถเนี่ยมันต่างกัน คนนั่งคิดนี่อย่าไปคิดให้เขา ต้องถามคนขับรถเขา ว่าสิเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิมีความปลอดภัย
ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าคุณเป็นนักบริหารนักอันนั้นแท้ๆเนี่ยคุณต้องถามคนอื่น อย่าไปคิดให้เขา คิดให้เขาแล้ว เขาเฮ็ดบ่ได้ คนอื่นเขาเฮ็ดบ่ได้แล้วก็คิดให้เขาคิดบ่ถูกเฮ็ดบ่ถูก เป็นการแสดงความ บ่ถูกต้อง สิ้นเปลืองงบประมาณซุมื้อนี้ ต้องถามคนคนขับรถ เวลาเขาไปต่อใบขับขี่ไปหยังน่ะซุ่มถาม จั่งซี้จั่งซี้
แล้วก็มาจะอ่อนซ้อนมาถาม
เอออ่ามีความเห็นจั่งใด ซุ่มถามเบิ่งแล้วเก็บสถิติไว้ แต่ละจุดแต่ละงวดเก็บสถิติไว้ ร้อยคนเขาสิตอบว่าจั่งใดพันคนเขาสิตอบว่าจั่งใด หมื่นคนเขาสิตอบว่าจั่งใด
มันบ่คือหลายแท้
เนาะ แล้วก็มาสรุป เนาะ คุณสิไป ไปเอาความคิดนั่งอยู่ในห้องแอร์นั่งคิดไปเอา ตัวอย่างฝรั่ง ใส่บ่ได้ดอก ประเทศไทยกับฝรั่งคนละอย่างกัน ใส่ได้เป็นบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น แถวนี้ก็ป่าเห็ดเด้อพี่น้องช่วงหน้าเห็ดเนี่ยผ่านมาทางนี้ก็กัน ช่วงหน้าฝนก็อย่าลืมจอดแวะเก็บเห็ดได้เด้อนี่เอ้า คือแล่นริ้วๆไปทางหน้าเฮา
ทางเอียงก็มาง้อโพดง้อโพด
โอ้มันง้อหาย
โค้งทบเสียก
เออ โค้งหักกิตะแลเขาว่าตัวนี้นะเอาอีกแล้ว
ทบเสียกใช่นั่น พัฒนา เขาเป็นคนขี่รถเร็วนี่แล้วบัดยามมัน
ฟุก
โค้งลงมาเอาบ่อยู่ก็ให้มันได้แบบอืมถ้าบ่มีรถก็พอให้มันได้ได้เบี่ยงมาจักหน่อยแหน่ว่าซี้
โอ้ยเผลอแป๊บเดียวอย่าให้มันส้น
อย่าให้เขาตกไปทางนั้นว่าง่ายง่าย
อย่ามันส้นกลวยอย่ามันส้นกลวยล้มลูก
นั่นล่ะถ้าบ่มีกรวยนะเขาก็สิอะไรนี่
เอาจังไดก็ได้
อยู่ทางพี้เขาปลูกมันแก้วติ
นี่คือเริ่มถนนลอยฟ้าพี่น้อง ปลูกเบิดซุแนวนี่ หลายช่วงอยู่ เนี่ยไต่ไต่ทั้งสันเขา สันเขาลูกนั่นไปสันเขาลูกนี่นะครับ
โอ้ยเสียว
เดี๋ยวลงไปทางซ้ายก็
แรงสัญญาณแรง
หุบเขาทางขวาก็หุบเขา เขาเลยเอิ้นถนนลอยฟ้าเนาะ เนี่ย ในประเทศไทยก็มีหลายโพด ไปอำเภออุ้มผางก็มี
โอ้ยทางแต่พู้น
ลอยฟ้า เนี่ย เห็นบ่ นี่แหละเขาเป็นหยังคือเอิ้นลอยฟ้าเพราะว่ามันอยู่สูงสุดจุดสูงสุด เนี่ย
มัน
ของสันเขา
เออมันสันคักๆเดะนี่
อืม
สองทางนี่มัน หน้าผาเบิด
โอ้โห รถคันนี้มันแล่นช้าตัวเป็นรถบรรทุก
เขาหนักเนาะ
รถบรรทุกบ่ได้บ่ได้แต่ง
อือเขาหนักเบิ่งแหน่พู้น
อืมรถบรรทุกตลาดนัด
แต่มันก็จะบ่ขนอิหยังแหน่
<coughs> รถบรรทุกตลาดนัดมันช้า
พ่วงดากพู้นน่ะโอ้ยกล้าบรรทุกคักแท้
เราสิมาแล่นนำก้นมันจั่งซี้บ่ได้
เอ้ามันก็แซงบ่ได้นั่นล่ะเบิ่งทางแหน่
ชั่วโมงหนึ่งก็บ่ฮอดดอยอินทนนท์นี่
เบิ่งทางแหน่ บ่อยู่ในนี้สิไปดอยอินทนนท์อีกติ
บ่ เราบ่ เราก็ผ่านซื่อๆบ่บ่แวะเข้าไป สิค่ำ
สิไปไสบัดนี้
เบิ่งก่อน โอ้อยากแซง
สิไปแม่ออนนั่นติ
คันบ่นั่นเนี่ย
ฮะ
สิแซงอยู่
สิไปแม่ออนติ
จักจักเบิ่งก่อน สัญญาณเตือนระดับว่าให้สัญญาณเตือนเนี่ยแสดงว่าทางมันโค้งคักแล้วเนี่ย
เออ <laughs> บ่ให้ก็ได้ดอกมีรถแล่นทางหน้าอยู่ <laughs> คันบีบแตรปุ๊บนี่เขาสิว่าไล่เขาเดะนั่นน่ะ
เอาไล่ก็ไล่แล้ว
คันอยู่ทางดากเอ้าก็เบิ่งสภาพรถเขาแหน่เขาหนักเขาไปบ่ไหว
ถังน้ำแข็งบ่หลุด ตุยหลุยมาหาเฮาใครตัว
ก็นั่นล่ะนั่นล่ะมันก็แซงกันบ่ได้ป๊าดเบิ่งทางแหน่ โอ้ย ไต่ไปเด้ออีพ่อเอ้ย โอ้ย
คิด เอาไปคิด
ดีนะ โค้งคักโค้งเนี่ย โค้งทั้งสั้นเฮ้ย โค้งไปซื้ออีกแล้ว <laughs> กลัวอีกแล้ว เป็นลมลุกอีก
จักร้อยตัวล่ะ ตัวหลายร้อยนะ <coughs> จักร้อยจักพันตัว ตัวหลายร้อยค่าติดตั้งว่าต้องว่าตัวละร้อยอยู่แล้วผูกมา น็อตสี่ตัวจับพื้น ย่านั่นเกิดกลวยหลุดออกไป ผมมีการซ่อมบำรุงรักษาน็อตก็สิมาทิ่มแท่ง ล้อรถเขาตัวบาดนะ
โค้งโพดโค้งโพดนะอีพอข่อยเอ้ย
เอา โค้งกับช่วงนี้แล่นได้อยู่ ใครก็อุ้มผางอยู่
โอ้
อุ้มผางแล่นบ่ได้เกินสี่สิบเนาะห้าสิบเนาะ นี่แล่นได้ห้าสิบหกสิบอยู่เนี่ย
โอ้ย หลายมื้อแล้วขี่ตั้งแต่รถในสภาพทางแบบนี้เนาะ เลยตองกรุง
เนี่ยลอยฟ้าอีกช่วงหนึ่ง
ไอ้นี่ดิจานเทียนนี่ก็จะเอาไปห่อข้าวต้ม ใบมัน
สูงอยู่ ช่วงนี้ก็สูง ใต้สันเขาลิดๆเลย
เฮ้ย ต้นน้อยๆนี่
จะบ่สูงแห้งทอ <coughs> เส้นอุ้มผาง
ไกลละ
อุ้มผางสูง บีบแต่ในอ่าวเอ้ยตีโค้งไปไกลจังซั่น
นี่ล่ะย้านย้าน ย้านยามสวนทางกันน่ะ กินขับกินเลี่ยนกันไหม เรียนแบบ เราบ่ได้ไปนั่นเด้อ
เอาแล่นน้ำก้นซ้ำนี่
เราบ่ได้ไปเฉี่ยวเด้อ เราบ่ได้
สันเขาคักเด้นี่ เอาอยู่นี่ มันไล่นะสัน
มอไซค์หรือมอไซค์
ว่าใส่น่ะส่วนมากมันมักกินเล่นน่ะ เส้นนี้ก็สิกล้าใส่กลวยล้มลุกนี่เฮาเฮาตอบให้ได้เลยว่ามันบ่มีรถบรรทุกแล่น ถ้าลองมีรถบรรทุกแล่นเขาหูดเอา บ่พอสามมื้อเจ้าสิเห็นแต่ตอมัน รถปิกอัพหูดบ่ได้รถเก๋งหูดบ่ได้เลยล่ะตำบ่ได้เลย บุ้มเป็นห้อยทันทีเลย พลาสติก บางๆ
สนสนเจี๊ยะอยู่นี่ก็หลายคือกัน
ลายแล้วระดับเจ็ดร้อยเมตรขึ้นไปสนเจียมันเกิด
สามคัน สามคัน ไปไปอย่าไปจี้ด่ากันคักหลายผู้อยู่ทางหน้ามันกดดัน
โอ้ยเขาถิ่มช่วงสามสิบเมตรสี่สิบเมตรพุ่น
ไม่ใช่เว้าเรื่องเขาเจ้า
เอ้าเว้าเรื่องเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้ยินนำเฮาเด้ล่ะ
ไม่พูดถึงว่าเป็นการเว้าไป ผู้อยู่ทางหน้านะมันกดดัน มันต้องมีผู้ได้ยินนำเราล่ะ
ตี ตีเสร็จแล้วใหม่ๆตัวเนี่ย
อืมเป็น
แล่นค่ำกลางคืนก็สิ สบาย
บายอยู่ต้นย่านบ่ เปรี้ยวจ้ะ คือคนบ่ค่อยแล่นเดะ เดินประมาณแปดกิโล
ใส่อีกแล้ว <laughs>
เป็นหยังคือมีขี้ดินอยู่ครึ่งๆ
กล้วยฮะ
ป่าไม้ ห้ำผึ้งรึห้ำต่อรึ
อันนี้ก็เลาะไล่เขาเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้คือว่าเลาะไล่เขานะนี่ ไม่ใช่ลอยฟ้า เนี่ย
สันเขาคือเก่าแต่มันมีต้นไม้เราเหลียวบ่เห็น พู้นน่ะสันคักคักเด้อนี่ก็ได้
<coughs> สันบ่แท้คือช่วงนั้น ก็ยังอยากเลาะไล่มันอยู่ แล้วก็สันนั่นล่ะ
มีต้นไม้ปกอันนี้ขึ้นมาหลายมันก็เลยเหลียวบ่เห็นนั่นน่ะ เป็นต้นมีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ หลายปีแล้ว ทางมันหลาย
ป่าบงเปียง เป็นป่าบงเปียงหรือป่าเบียงปง
อืม เขาทำอะไรกัน
เนี่ยลงไปดิ
ไปใช่ไปนะ
ไปป่าบงเปียง เบื้องหน้าขันบันได ส่วนมากเขาจะไปเบิ่งกัน
โอ้ยนั่งกันบันได
จำบ่ผิด มันจำเป็นต้องไปเบิ่งหนังมันเคยเห็นอยู่หน้าขันบันได
แม่นแต่กี้อยู่บ้านมันเป็นขั้นบันไดนั่นล่ะ
งานต่ำลงไปลงไปซุมื้อเขาปรับเป็นพื้นที่เดียวกัน
เขาเอาแมคโครมาปราบลงหมดแล้ว
แถวนี้แมคโครปราบบ่ได้ลูกเขาภูเขาเป็นลูกเนาะ
พูดถึงว่ามันเคยเห็นแล้วบ่จำเป็นต้องลงไปเบิ่ง
ไปจั่งใด
ใกล้สิฮอดทางแยกไปแล้วนี่
ใกล้แล้ว มาหันเหลือเก้าโล
หก อั่นดอยอินทนนท์หกกิโล
หก
แม่น
ทางแยกละหกกิโล มันดอยอินทนนท์ ทางขึ้นดอยอินทนนท์หกกิโล สนเจี๊ยะสนเจี๊ยะ เอา แซงกันไป
อืด
โอ้ย มอไซค์มา ที่ดีอยู่ดอก
สัญญาณบ่มีสัญญาณเสย
อีกห้ากิโล ทางแยก ห้ากิโลสิบ่ เกือบสิบนาทีนี่กันพากันแล่นซ้ำเนี่ย สี่สิบห้าสิบเนี่ย
โอ้บ่เก่า แม่นค่ะ งามให้
เป็นพากันมาถางป่าเป็นพากันมาตัดเอาตองดอกซุ่มนี่ก็ได้ ไป
หาอะไร
แซงขึ้นไปเลย เปิดโอกาสแล้ว ไม่ต้องรอ
หาเก็บหยังมา รถคันนี้แกขี่ไว้อยู่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อสามสิบแล้ว
ไงปาน
แล่นหกสิบเจ็ดสิบพุ่นแล้ว
ว่าที่ไปจอดดากอะไร สิจมนี่
พูดน่ะเห็นไงกุ๊บ <laughs> มันบ่ยอมกินเล่นขวานั่นหรอกคันนี่ มันสิกินซ้ายตลอดนะชิดซ้ายตลอดเลยเข้าโค้งเข้าหยังนี่ นั่นเบิ่งรถน่ะ
อยู่ในพื้นที่เนาะจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ฝีมือได้ขับรถแจ้ นี่แหละคนขับรถฝีมือ ชิดซ้ายกินบ่ไปใกล้เลนเขาเลยล่ะบ่ต้องคิดว่าเขาสิมา กินเลนมาใกล้เจ้าของ <coughs> ปกติแล่นอยู่เครื่องมันก็ห่างฟังเราบ่ต่ำกว่าห้าสิบเซนอยู่แล้วประมาณนี้
คันทุกคนรักษาระเบียบแบบนี้ก็โอเคมันก็บ่
ห่างเที่ยงก็เป๋มันก็เผลอมันก็เป๋ไปมีส่วน
อุบัติเหตุ พร้อมที่ผู้อื่นแซง
ใจห่างเป็นเม็ดได้เล่นขวานี่เห็นมันแค่ชิดซ้าย
พร้อมที่ผู้อื่นแซง
นี่ก็ย่างกินเล่นใจจงไว้อยู่จักยี่สิบเซนอยู่นั่น
สามกิโล
สามกิโลเนี่ยข้าวเดียวเห็นบ่เพิ่นนั่นลบให้ แล่นหกสิบเจ็ดสิบเนาะ
รถหยังมานำก้นอยู่นี่
บัก
หลายคันเลย
เจอโตโยต้าทั้งนั้นแล่นมาเนี่ย แกสิชิดซ้ายสุดเลยหมอ คือสีแผ่วๆเนาะคันนี้เนาะ
นะ
คือสีแผ่วๆเนาะกันครับคือแผ่วลงแต่ว่า คือเสียเฮาแซงเฮาบ่แซง ทางแบบนี้ แซงไปให้เขาไล่บี้ดากเจ้าของ
นะ มันก็เป็นฟัง แล้วจะไปจ่องเอาเขาสิว่าจะของจะแจ้ง
ไปแล้วกลวยอีกแล้ว <laughs> กลวย กลวยทั้งปีนี่เห็นนะ รถสิบล้อรถพ่วงก็หวดเอาเบิดนั่น คันเส้นมันมี เห็นแต่ตอนะยามเช้ามา ออกตรวจ
ข้างหลังเปิดไฟ
ไฟมันเปิดตลอดตัวรถรุ่นใหม่เขา แสบตาตั้งหากได้เลยเนี่ย
เรียบตาม
ไม่เลี่ยงเว้นมันน่ะ
แต่อยู่ได้
เมียมันได้ยินว่ามันมาเอาแต่ปีกายเที่ยวก้อนนั่นเบิดมันเอารอบนึงแล้วปีกายน่ะไม่ ค่าน่ะ เดี๋ยวนี้มันเอาหลายโพดซั่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้อยู่ แต่ก่อนมันทยอยเอาไม้หักไม้หยังนั่นน่ะ สามล้อมาขนเอาบ่ให้ไทบ้าน กายนี่ปีนี้ปีอัพมาแซวเลยทั้งสามล้อซั่นแล้ว
ขอเขาก่อน
โอ้ ลืม กะ น่าจะ ฮอด สามแยกแล้วนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปดอยอินทนนท์ นะครับลงไป ซื้อบงซื้อบัตรให้เรียบร้อยนะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไป จอมทองสิ เออจอมทองเลี้ยวขวาจอมทองเลี้ยวซ้ายอินทนนท์ เลี้ยวขวาไปจอมทองเชียงใหม่
หนูยังจำได้อยู่เลยหนูก็ยังจำได้อยู่เลย
อ่ะ โอ้โหฝรั่งนะ
ดังดูบดอดอ
ขาส่งพลังต่อได้ต่อเนาะ
ต่อแบบไหน
อันนี้มันต่อกันนี่เนี่ย
เป็นสิบเลย
อืม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ
ไปหาของป่า